สวัสดีจ้าน้องๆมาตามคำขอเมื่อคืนก็รีวิวไปให้แล้วเนาะสำหรับลูกค้าคนใหม่ๆนะอันนี้ก็จะมารีวิวให้ดูครีมตอนเช้าอันนี้อาบน้ำมาแล้วอันดับแรกเหมือนเดิม นะคะ น้ำแร่ ตบ ฉีดแล้วตบ พอมันซึมเข้าผิว ตัวที่สองเหมือนเดิม พี่ต้าจะทาเซรั่มทั้งเช้าทั้งกลางคืน นะ เดี๋ยวคืนนี้ถ้ากลับมาแล้วไม่ลืมหรือว่าว่าง จะมาพอกหน้าเด้งให้ดู ครีมพอกหน้าเด้งของเรา เนาะ เสร็จแล้ววิตามินซี กัน พอมันซึมเข้าหน้าวิตามินซีซึมเข้าหน้าก็เดย์ครีม ทาคอด้วย ตัว day cream อ่ะมันจะมี SPF 15% นะ 15 SPF แล้วเดี๋ยวนี้แดดมันแรงอ่ะ ก็ต้องทากันแดดด้วย ต่อด้วยกันแดด นี่ขนาดยังไม่ได้ทาแป้งนะ เนี่ยทากันแดดน่ะ พี่ต้าจะทาเหมือนพวก รองพื้น จะใช้อย่างเงี้ยกด เห็นไหม โอเคแล้ว แล้วใครจะทาแป้งพับแป้งฝุ่นก็ทาเลยนะคะ โอเคไปละ บ๊ายบาย